အဲ့21လမ်းနဲ့
โอเค สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้เราไม่ได้มาเล่นเกมนะครับ วันนี้คือเรามาดู
သူ ကအပေါ်မှာရတာ UOB လိုက်
ปลูกต้นไม้
အဲ့ UOB လည်းပါလားမသိဘူး
เร็วๆปลูกเร็วๆดิ
ဟော
เช้าอ่ะ มึงปลูกต้นไม้เป็นด้วยเหรอวะ
သူအဲ့ ဇောင်းစည်းမှာတက်ထားတာအဲ့ UOB လိုက်
ပါတယ် ဟုတ်တယ်အဲ့သူတို့စီတာသူတို့နဲ့ဆက်ရပါတော့
အဲ့လိုမျိုး
อันนี้ปัวเมียนะครับวันนี้ไม่ได้ย่างเนื้อ
သူကထိတ် တက်တယ်ဆိုတော့
အဲ့ဒီမှာနေ ထဲရတယ် လားအဲ့အော်နေတယ်
အဲ့ များ
ดู
အဲ့ဒီအပေါက်ကလည်းကြောက်3စိကြောက်3 3 3ခါလာမောရင်ဒီကြောက်လို့စီအကုန်လုံး
ဘာဒီမှာကြည့်ပါမှာကြည့်
တွေ့လားအာနေရေလောက်လို့စီသူထွက်တယ်
ဒီကောင်လည်းရလား
ရတယ်
เป็นไหมเนี่ย
ရပြောရ
ฮะเป็นไหมเนี่ยตรงไม้มึงปลูกเป็นปะ
အဲ့ဒါဒီမှာလည်း
สุดยอดไปเลย
ရ ပြော
นี่นะครับ เราจะปลูกต้นไม้นะครับ ก็
မနာ
โรฮิงญา
ဖြိုးညီမနာ
ฮะปลูกปะสาวน้อย
အမလို့ဖြိုးညီမ နေတယ်ဖေးလားအမလို့ဖြိုးညီမနေတယ်ဖေးလား
ปลูกไหม ปลูกต้นไม้
ဖြိုးကနိုင်နာ
มันแต่ดูสาวอย่างเงี้ยเป็น
အားဖြိုးဖြိုးကနာရပါ
လေ
အဲ့ဒီစာမလေအောင်တော့မရိုင်းတော့ပါ
ดูปลูกต้นไม้วันนี้ไม่ได้เล่นเกมแล้วน้องปลูกต้นไม้ปลูกให้มันไวหน่อยเด้
လေပေနေတော့ဈေးကြီးတယ်
ပါ စီကြီးက သေး
ตัดให้น้อง
โอ้
ပါ
အဲ ပေနေ တော့ဒီက ဝင်ဝဲတော့ဈေးကြီးတယ်
มีคนช่วยด้วยยอดเลย ชีวิตดีดีนะ
ဒါပါလေ
เออ
กูต้องไม่มีคนช่วยด้วย
လုံး ခေါ်တဲ့ဘာသာနာလည်း
ไอ้เหี้ยกูปูสิกว่าต้องไม่มีใครมาช่วยกูเลยสัตว์
สดใสเหลือเกิน เฮ้ยดูเมียมึงนี่เป็นไร
โม กูเสียดาย ลิงอาเซไปดูมาก็เราไม่แก่เลย
เฮ้ยมาดูคนข้างในดิเต้น
กูเลยจะ เขามาเลยว่าเราไม่แก่เลย
မနာလို့ပြည့်
นาเราแล้วเลย
เร็วเร็วเร็ว
sorry
เอารีวิวดิ
ကိုရောက်ပြည့်လေနေ
เดี๋ยวมันจะด่ามา
ပြောနေကွာနေ
နော်ခိုင်းနေချော့ပဲရတယ်
เอาเร็วเร็ว
ဒီမှာရှိတယ်တော်လည်းရှိတယ်မ
เร็วครับ
ဒီဝိုင်းမျိုးပဲ
ไอ้ว่าให้เหมือนกินนะครับ
อะไรนะพี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีแค่
เอาคุณเล่นไม่ได้หรอห้องเรา
โอ้วิดีโอแย่นะ
ฮะ
วิดีโอแย่เลย
ဘယ်လိုကျင်ညီမ
มันได้ไม่เยอะเลยเราไป
လောက်ရပြီလား
ကိုဟာလောလဲတော့
ใส่ยังเนี่ยหมูต้นไม้เนี่ย
ဒီမှာလည်း မတွေ့လား
ใส่ยัง
ကျဲ
แม่กับปูต้นไม้สุดยอดเลย ปูต้นไม้6 โมงเย็นครับมา สั่ง5 โมงปลูก6 โมง
ညဘက်ဆိုင်ရှင်
ไม่ตรงไม่ตีไม่ดีขึ้นนะเรา
ချက်လာမောထမဟိုစားလို့ဆိုင်တမ်းမေမှာဆိုင်ရနော်
ဟိုဒီဆိုင်မှာအကုန်လုံးရတယ်ဟုတ်တယ်တော့တခါမှမလုပ်ဘူးအဲ့လိုဆိုင်မျိုး
กับต้นไม้สวยๆ แถมสาวด้วยคนหนึ่ง
ဒီထမစားတဲ့บ้าน
အဲ့ဒါခဏခဏဆင်းရတယ်ပဲ
เอาหน้าหมีพูดอะไรวะ วันนี้มันมาย่างเนื้อครับ
มาดูน้ำหมี่
วันนี้ไม่ได้ย่างเนื้อมาดูคนปลูกต้นไม้ครับ
ดูคนปลูกต้นไม้
คนกลัวเมียไม่กล้าปลูกต้นไม้จำไว้นะ
วันที่คนปลูกต้น ไอ้เหี้ยก็ปลูกไป10 กว่าต้นไม่มีใครมาช่วยกูเลย เอ๋อะไรเนี่ยมันปลูกแค่
ไอโรฮิงญาเหรอ
กูไม่กรอบ
โรฮิงญาเอ้ย มึงโชคดีนะมึงได้ปลูกต้นเดียวเขาปลูกดูได้1 2 3 4 5 6 7 8 9แม่งสุดยอดเลยครับวันนี้คลิปวิดีโอ เป็นการปลูกต้นไม้นะครับ สวยงาม นี่คือร้านนะครับโอเคตัด